Yawnya ngar nae mawr maqbof naeq nga. Bof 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 nya nga bof. Bof keuv-a nar. เหลือบรรทัดสุดท้ายแล้วค่ะ บรรทัดสุดท้ายแล้ว Teu maqjir nga-euq, yawni aer nga-euq.
นี่ มีแค่นี้เอง
Awq, heu-awq yaerbof-aer yo.
มีหน้าหนึ่ง สอง
ครับ มีสองหน้าเหรอคะ
ใช่ เพราะอันนี้หนูเขียนไปหมดแล้ว
Yaerbof jir nga tur-a ma. Yaerbof jir nga. แต่ว่า
อันนี้ข้าวกับนอน นอน นอน ผู้ชายนอน ผู้หญิงนอนเรียบร้อย ผู้ชายนอนไม่เรียบร้อย ผู้หญิงนอนเรียบร้อย
แต่เอาตรงนี้ก่อน ทีละหน้า